สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้สิพามาเบิ่งงัวงามนะครับ งัวลายเสือ หน้าตาสุดยอดเลยครับ ไปรับชมไปพร้อมๆ กันครับ นี่คืองัวเสือครับ ลายนี่สุดยอด ลายปานเสือเลยครับ หน้ากับสวยงามอีก อันนี้ก็บ่รู้ว่าเป็นสายพันธุ์ใดเนาะครับเนาะ เพิ่นผสมผสานกันออกมา คือลายเสือนี่นะครับ นี่กำลังกินหญ้าอยู่พี่น้อง สุดยอดเลยครับลายนี่ ว้าว ลายสวยงาม เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งครับ หน้าเป็นสีขาว ส่วนตัวเป็นลายเสือนะครับนี่ โอ้โห สุดยอดเลยครับ สงสัยสายพันธุ์นี่เขาสิผสมผสานกับน้ำเชื้อของเสือนะครับ มันถึงออกมาเป็นลักษณะนี้ วัวกลายเป็นเสือ สุดยอดเลยครับ โตใหญ่งามยาวอลาด ลายพาดกลอนนี่ครับ ลายปานเสือเลย หน้าตาคมอีก นี่ เบิ่งการกินหญ้าเลยครับ กินบ่เลือกหญ้าครับ หญ้าคา หญ้าทุกชนิดกินหมดครับ สายพันธุ์นี่บ่เลือกหญ้า กินได้ทุกอย่าง นี่ครับ นี่โฉมหน้าเบิ่งงามๆ นะครับ นี่ โอ้ย สุดยอดครับ นี่การกินหญ้าก็บ่เลือกครับ นี่ โอ้ ผงาด สวดทรงสวยงามขนาดเลยครับ ชื่อเพิ่นไอ้เสือสมิง แต่หากเป็นงัวนะครับ สุดยอดเลยครับ งามงามงาม นี่ครับ เดี๋ยวพาย่างชมไปเรื่อยๆ นี่ครับ สวยงามขนาดเลย หน้าตาก็หล่อเหลาอีก สุดยอดเลยครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ผมนำด้วยนะครับเด้อ ทางช่องปีเตอร์หรีด channal นะครับ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ